เอาล่ะเพื่อนๆเรามาต่อกันในช่วงฤดูหนาวกันนะ
ครับผม คุยกับฉันปะเนี่ย
คุยกับเพื่อนๆเพื่อนๆในช่อง
อ๋อเป็นเพื่อน เรายังไม่มี <laughs> หินอุ่นเลย
แต่ยังไม่มีหินอุณหภูมิครับจังหวะนี้
อ่า ฉันเรียกซะเสียเรียกซะเสีย <laughs> หินอุ่น
ทำไมฟังแล้วมันรู้ส
เดี๋ยวก่อนึ
กไม่ค่อยดียังไงไม่รู้วะหินอุ่น
มันแปลกๆ <laughs> มันแปลก
เดี๋ยวตอนนี้เราต้องเผาไม้เพื่อเอาถ่านเพื่อเตรียมตัวที่จะสู้กับบอสมันชื่อบอสอะไรนะ
ๆไหนแล้วก็ทรายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่บอสหน้าหนาวอะ
อ๋ออันนี้ ชื่อว่าเดียครอป
ใช่ใช่เราเตรียมตัวเพื่อสู้กับบอสเดียคอบ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีพวกขนนกเราต้องการทำที่ปั๊มยานะ
อย่า ยังไง
เราได้เอาพาเมนเด็กมาไว้ที่บ้านนะแล้วก็เราก็ได้ทำฟาร์มไปนิดนึง นิดหนึ่ง นิดหนึ่งมากๆเลย
เพราะเราไม่มีที่
นี่นะนิดหนึ่ง นิดหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็นิดหนึ่ง
นิดนึง คนต่อไปทำอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวดูหินก่อนเยอะหรือยัง
ไม่เยอะเดี๋ยวจะไปล่าเนื้อที่แมงมุมด้วยเพราะตอนนี้ เนื้อ
ไปไหมเดี๋ยวกูไปด้วย
เริ่มขาดแคลน ได้ได้
เอาหมวกให้หน่อยดิหมวกเหลือ6%เองอะ
ได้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 
หมวกอันเนี้ย
ใช้อะไรบ้างนะใช้ทองกับ หิน ถ้าจำไม่ผิด
นั่นเองเหรอ ดีมากเลย
มันใช้แค่ทองสองแล้วก็หินสอง
ทำอาวุธให้ด้วยดิ
เดี๋ยว ทำอาวุธให้ด้วยใช่
มีแต่ spear ธรรมดาเนี่ย spear เนี่ย
อ่ะเอาไป
เรียกมา thank you
ติดตัวไว้สองอันเลย
เดี๋ยว เฮ้ยสองเลยเหรอ
แล้วก็สเปียร์ไปด้วย
สวยเพื่อน
นะเอาไปอีกอัน
พอแล้ว
มันเป็นเศษมันเป็นเศษมันเหลือ พรุ่งนี้เช้าเราจะไปล่าแมงมุมกันเพื่อหา อาหารดำรงชีวิตนะ
A few moments later.
หาก่อนว่าจะตั้งโซนแถวไหนดีผมว่าอย่าไปตั้งโซนแถวนี้นะเพราะมันใกล้กับหินดี แมงมุมเป็น tier 3แล้วอะ ต้องรีบตี
ต้องตีแล้วล่ะ
ใช่ เดี๋ยวจะให้ตั้นขุดหินไปแล้วกันนะ
หินงั้นเหรอได้เลย
ใช่ เอา shelter ตั้งไว้ตรงนี้แล้วก็ สร้าง อ่ะสร้างไว้อันนึง เอาเชื้อเพลิงมาด้วยนะ
ไม้เดี๋ยวหยิบไม้ไปด้วย
มาให้ทั้งรังเลยฮะ อือ อืออือ อืออือ อุ้ยอุ้ยบางทีก็ทั้งรังไปนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตั้นมาช่วยกูทีไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึง กำลังไป เฮ้ยเสียงหมามานี่
ใช่ใช่ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูให้แมงมุมกัดกับหมาดีกว่าถ้างั้น อุ้ยหมามาหมามา โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้โห
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งกลับฐานเลยก็ได้ถ้างั้นมึงวิ่งนำมึงวิ่งนำเลยเดี๋ยววิ่งตาม หมูกูแตกแล้วหมูกูแตกแล้ว
ไปไหนอะ
วิ่งกลับฐานกลับฐาน
ผ่านอยู่ไหนอะ
ตามมาตามมาตามมา วิ่งมาวิ่งมา
ได้หมดแล้วเออ
ได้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  ไปเลยถ้างั้นนะ สวย
เก็บก่อน
เฮ้ย shelter มันทิ้งไว้ตรงนั้นไม่ได้
<laughs> ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวย
เนสปากกัน
ตีเลยตีเลยตีเลยตีได้ตีเลย
ดีด้วยกัน
shelter กูแตกวะเนี่ยยัง สวยมาก
เจมฟ้าเจมฟ้า
เฮ้ยเก็บเล็บไว้ไปทำแท็บ
นี่เอาเนื้อน้ำผึ้งกินเพิ่มเลือด
ได้ของครับ กำลังหิวพอดีเลย
มีอันเล็กอีกอันหนึ่ง
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
เก็บเลยเอาที่มึงอ่ะมึงไม่มีกระเป๋าเลย ไปเลย กินเห็ดหน่อย ปืนมาด้วยนี่
เฮ้ยถ้ามึงไม่มากูตายเลยเนี่ยเอาจริง
<laughs> เกือบไปแล้ว
ได้ชิเน่ของจริงแน่
ที่จริงเอาขุยกูเอาขุยมาเผื่อด้วยเนี่ยบอกให้เป่าตอนไหนก็ได้เลย
ไม่เป่าอ่ะ
แบบไม่รู้อ่ะ <laughs> ลืมไปแล้วอ่ะ
<laughs> มึงไม่เป่าอ่ะ
<laughs> ลืมอ่ะ เฮ้ยเอาไม้หายไปไหนวะไม่ได้เอามาอ๋อมาวางอยู่นี่หว่า
หลอนเฉย
หนึ่ง สอง สาม
เรียบร้อย ยังไงอะวันนี้รังนี้ต้องแตกอะบอกเลย มันทำกูไว้เยอะ
เฮ้ย ไม่ได้ใช้บริการฉันได้เสมอ
ได้คุณหินไปเลย ไหวอยู่ไหวอยู่คนเดียว
ไวจัด
เชี่ย เชี่ยของจริงอันนี้ของจริง กูพาเพื่อนมาว่ะ
ที่พาเพื่อนมา
มาให้หมด ให้ทีละตัว อุ้ยอุ้ยไม่ทีละตัวเลยดิแบบนี้
ไหวเปล่า โอ้โหไหวก็เชี่ย
มึงดูด้วยมึงดูด้วยมึงไหวเปล่าไหวอยู่ไหวอยู่คนเนี้ย
มันขอใส่หมวกกัน
ไอ้พร้อมตีมาเร็ว
ตีอยู่ตีอยู่
ยืนแทงละยืนแทงละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาตัวเล็กก่อน
เฮ้ยหมวกพังหมวกพัง
สวยสวย ไม่ได้ขุดหินสักทีวันนี้เอาจริงๆนะ <laughs> ตังนี้น่าจะหมดแล้วล่ะ แต่ตัวอื่นมันจะมาช่วยตีไหมก็ไม่รู้ตัวอื่นมันจะมาตีผมไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เข้าไหม
อ๋อ
โอเครังนี้แตกไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไปช่วยมันขุดหินก่อน
เอ้ยเอ้ยไม่มีหมวกหมวกหมวกอยู่บ้าน
เฮ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะตายแน่ตายแน่ตายแน่
มีไฟไหมมีไฟไหม
<laughs> ไม่เอามาด้วยวะ
หมวกอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวเอาหมวกออกมากัน
เดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก
หมวกอยู่บ้าน
จริงไม่ได้เตรียมด้วยเอาจริง หมวกอยู่ไหนเอามายัง
เอาละ
ไม่ได้เอามา
เอามาเอามา
เอามาเลยใช่ไหมเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เอาเลยแป๊บนึงมึงเอาอาหารไหม เพราะยังไงอาหารกูก็ลดช้ากว่ามึง
โอเค ไปไปเลยเดี๋ยวไป
ไปดิ
ไปตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นตรงนี้เยอะ
ไม่ได้มากี่ไหม
มา
เอาเสียง
ไปหมดเลย ช่วงเวลาการฟาร์ม
ดูเลย
แยกเลย
เอาให้
ไป
เฮ้ยอุณหภูมิเหลือ8แล้ว หนาวเริ่มหนาว
กลับไปก่อนไหม
กลับดีเราควรจะกลับกันก่อนไม่ได้เอาหินมา
ไอ้นี่
ได้แค่วางอยู่แล้วแหละ ไม่ได้เอาหมวกมาเอ้ยหินมา
เติมเชื้อหน่อยเติมเชื้อหน่อย
ไม่ต้องเอาไม้พอไม้เลยไม้หาง่ายกว่า
จริงไหมขาดแคลน
ไม้ขาดแคลน
อ่ะมึงไปขุดหินต่อกูไปล่าแมงมุมยิ่งหน้าหนาวกลางคืนมันก็จะ ไอต
หามาก
อนกลางเย็นมันก็จะเพิ่มเวลาขึ้น แล้วก็
ใช่ ตอนกลางวันก็น้อยมาก
ตอน กลางวันน้อยใช่
ไม้เท้า
ไม่เลยอะว่าตีกันว่ากูเลย กูรู้เลยกูตาย นั่งก็ไม่ได้
ก็คือเราเดี๋ยว
มีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้
มาทำได้ทำได้
ไม่
ไอ้เดี๋ยวพากลับไง ตาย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 ไม่เหรอ พี่เปิดดูได้ดูได้ก่อน ที่แตกไม่ได้แค่จะจัด ที่ผมทำไปก็ได้ง่ายๆนะเดียวไม่ได้ของมึงไม่ได้ไม่ได้
ถ้ามีเพื่อนอีกสักคนมาช่วยเป็นสายเล่นเวนดี้แล้วก็จะฟาร์มง่ายขึ้น
ใช่เวนดี้แบบพอแผะพอแผะแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น damage แบบวงกว้างใช่
ตี ใช่
แล้วก็เวนดี้ไม่มี buff ใหม่ด้วยหลังจากอัปเดตมา buff อะไรวะ เออทำให้ตีแมงมุมง่ายขึ้น
มี
ไม่ใช่ดิ buff จะลดเกราะเหมือนจะเป็นการลดเกราะศัตรูนะแล้วมันจะทำให้เราตีแรงขึ้น
ลดเกาะมันก็เพิ่มเกาะให้เราสักอย่าง
ใช่ เสียงบอสปะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เสียงปากหลุมไง
เสียงฮือแต่แก ไม่อยากให้มันมาทำลายบ้านไม่ใช่อะไรเฮีย
ไม่ใช่มั้ง อ้าว มันคือหลุมใกล้บ้านเราเหรอกู
ใช่
สาวิ่งวิ่งเองเลย
ฝังตามากๆเลยนะรู้ไหม มันฝังจิตฝังใจแบบบ้านโดนทำลายต่อหน้าต่อตาอะไรประมาณเนี้ย
จบละจบละหยุด
Stop Stop อ้า สู้สุดชีวิต
หวยหวน
สู้สุดชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดไฟเร็ว
แปะ